คู่ เอฟ ซี ครับ เมื่อข่าวนี้นะครับ มันแพร่ออกไปนะ เอฟ ซี ครับ ชาวบ้านครับลือกันสนั่นเลย เอฟ ซี ครับโอ้โหจะเอาหน้าไปไว้ไหน จริง เมื่อข่าวนี้ครับ มันลือสนั่นนะครับ ลงใน ช่องของจระเข้ เอฟ ซี ครับ แล้วจะเอาหน้าไปไว้ไหนทีนี้ ผมถามหน่อย คิดไม่คิดไม่ฝันครับว่าวันนี้มันจะมาถึง แล้วมันก็มาถึงจนได้สิครับ เอฟ ซี ครับ ข่าวด่วนข่าวช็อกวงการโซเชียลเลยสินะครับ เมื่อดำแจ๊ะทำแบบนี้ <coughs> กับผัวชาวบ้าน มันเป็นสิ่งที่ชาวบ้านหลายคนเขาอึ้งกันเลยครับ รับไม่ได้ พฤติกรรมแบบนี้นะครับ ชาวบ้านหลายคนเขารับไม่ได้นะนะคือตอนนี้ครับเสียงหนาหูแพร่กระจายออกไปหมดเลยครับนะนะครับ คือเสียงตอนนี้ล่ำลือในนิทานเรื่องนี้คือมันมันมันแพร่กระจายไปหมดเลยอะนะครับ ทุกคนนะมันแพร่กระจายไปทั่วเลยทั่วหมู่บ้านเลยเขาก็ลือกันซุบซิบซุบซิบกัน เป็นอย่างนี้จริงเหรอเมียหลวงจะให้สมบัติจริงเหรอเมียหลวงจะหาให้สินสอดให้แต่งงานจริงเหรอเมียหลวงสร้างบ้านให้จริงเหรอเขาจะให้อยู่กันสามคนเหรออย่างงู้นอย่างนี้เหรอคือคือตอนเนี้ยคือมันเป็นเสียงล่ำลือกันหมดเลยสิครับคือนะคือมันเป็นเสียงแบบว่าอืมไม่มีใครรับได้สิครับนะครับอืมนะคือตอนนี้เขาล่ำลือกันสนั่นเลยครับว่ามันเป็นอย่างนี้จริงเหรอไอ้ห่าเอ้ยคือจริงๆนะอันนี้เขาล่ำลือจริงนะเขาคุยกันนะเขาคุยกันใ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 นชาวบ้านเขาเขาล่ำลือกันไอ้ตำนานรักดอกงิ้วเนี่ยนะเขาล่ำลือกันว่าเฮ้ยทำไมทำไมกล้าทำอย่างนั้นเมียหลวงเมียเรียกอะไรอ่าเมียเมียหลวงจะให้งั้นจริงเหรอเมียหลวงใช้นู่นนั่นจริงเหรอนะโอ้โหคือ สังคมตั้งคำถามชาวบ้านเขาตั้งคำถามมาเต็มเลย แล้วเชื่อไหมว่า ลูกๆที่โรงเรียนนะคงจะรู้แล้วครับผมเชื่อว่า เพื่อนๆลูกๆที่โรงเรียนคงจะรู้ กันแล้วแหละ เพราะอย่าลืมว่า เพราะอย่าลืมว่า คดีนี้เป็นคดีดังเด็กๆอ่ะเขาติดตามเรื่องนี้กันเอ้ยแม่เธอเหรอแม่เธอเหรอแม่เธอเหรออะไรเงี้ย น้องเธอเหรอน้องเธอเหรออะไรเงี้ยเพื่อนๆคุณครูที่โรงเรียนนะคงจะรู้แล้วล่ะครับ อายไหมเนี่ย อายไหมที่ไปไปเป็นเมียน้อยเขาเนี่ย แล้วเพื่อนมาล้อลูกทำยังไงล่ะ เพราะคุณครูเขาต้องติดตามเรื่องนี้อยู่แล้ว คุณครูเพื่อนๆเขาต้องติดตามเรื่องนี้ ตอนนี้ไม่เห็นมีช่องไหนออกตัวเลยอีรูโบ อีรูโบก็เงียบไป นะข้าวแกงก็เงียบไปไม่มีใครออกตัวเลย ใครจะมาออกตัวนะครับเรื่องนี้มันผิดศีลธรรม เข้าใจไหมครับ เรื่องนี้มันผิดศีลธรรม ไม่มีใครก็ออกตัวกันหรอก จริงไหมครับ พวกมึงนิ่งๆดีแล้วนะพวกไอ้ข้าวแกงพวกไอ้รูโบพวกคุณต้องนิ่งๆเพราะพวกคุณรู้ความจริงแล้วพวกคุณจะช็อก พวกคุณต้องนิ่งนะครับนะ ไม่ใช่แบบว่าไปออกตัวให้คนแบบนี้มันมันมันใช่เหรอผมถามหน่อยมันใช่เหรอ จริงปะ ไม่ได้มันไม่มีใครรับเรื่องราวนี้ได้สิครับไม่มีใครรับเรื่องราวนี้ได้ฟังผมนะ นะครับแล้วคุณครูรู้เรื่องลูกเพื่อนเพื่อนลูกรู้เรื่องอายเขาไหมนะ และตอนนี้ชาวบ้านก็ลือกันเต็มเลย นะครับว่าคุณไป ยอมเป็นน้อย คนอื่นเขาไปเอาสามีคนอื่นเขาในนิทานนะครับรับย้ำนะครับเป็นเพียงแค่นิทานเนาะเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะครับตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับในการรับชมรับฟัง ย้ำนะครับสิ่งที่ผมพูดมาเป็นเพียงแค่นิทานนะครับเป็นเพียงแค่เรื่องสมมติ เป็นเป็นเพียงอาจารย์นิยายนะครับ อืม คุณครูก็รู้เพื่อนเพื่อนเพื่อนลูกก็รู้ จนทุกวันนี้ไม่กล้าขึ้นไลฟ์สดไม่กล้าเอาหน้าไปไว้ไหน นะครับ จริงไหมครับสิครับ ไม่กล้าจะเอาหน้าไปไว้ไหน ผมยังงงว่าหาเอ้ยชีวิต ทำไมต้องมาเจอ อะไรแบบนี้นะชีวิตของ เฮ้ยนะ ผมไม่รู้สึกว่า เออลูกแม่งไปโรงเรียนได้ไงวะคือลูกแบบคือเข้าใจแหละก็ถ้าเพื่อนไม่ล้อมันก็ถ้าเพื่อนไม่ล้อมันก็โอเคแหละ แต่ถ้าเพื่อนมันล้อขึ้นมาล่ะ ลูกจะเอาหน้าไปไว้ไหนผมถามหน่อย ทำอะไรทำไมไม่ไม่คิดหน้าคิดหลัง ทำอะไรทำไมไม่ดูให้ดีๆ แล้วผลตามมาคืออะไร เพียงแค่อยากได้สมบัติเขาเหรอ เมียหลวง ประกาศให้สมบัติเหรอ ผมถามมาดิ ใช่ป่ะ อืม นะครับผมถามมาจริงป่ะ เมียหลวงประกาศให้สมบัติเหรอ จี พี เอส สี่ครับ เออ ผมแบบว่าไอ้เหี้ยงงเลยอะแบบว่า งงจริง ผมงงจริง มันเป็นเสียง คือต้องเข้าใจว่าโซเชียลแต่มันไวทุกท่าน โซเชียลไว เรื่องพวกนี้ไว แล้วคนอ่ะ เขารู้ทั่วโลกแล้วอะ ว่าครับ คนอ่ะ เขารู้ เขารู้กันทั่วโลกอ่ะ เออ จะเอายังไงทีเนี้ย อายเขาที่ เอฟ ซี ครับอยู่ไงล่ะ แล้ว แล้ว ครอบครัวต้องมานั่งมาเสียชื่อเสียงตากับยายในชาตินี้ต้องมาเสียชื่อเสียงด้วย ทำไมตายายปล่อยให้ลูก ไปเอาผัวชาวบ้าน คือตายายเขาห้ามไม่ได้หรอก มันโตกันหมดแล้ว พ่อแม่เขาไม่อยากให้ลูกเป็นงั้นหรอก ตายายไม่รู้เรื่องรู้สี่รู้แปดหรอก อีบานก็เอามาด่าเสียหมาปะ อืม นะครับ ตายายเขามาได้มารู้สี่รู้แปดเลย นะครับท่าน แต่วันนี้ผมสงสารสะดุ้งนะ นะครับ ไปโรงเรียนก็ถูกเพื่อนล้อ ถูกครูตั้งคำถาม อะไรอย่างเงี้ย โดนเพื่อนล้อ แล้วก็ชาวบ้านก็ลือกัน ซุ่มซิมซุบซิบซุบซิบ ชาวบ้านลือกันหมดเลยพี่ตอนเนี้ย เออ คือ เหนื่อยใจครับ เหนื่อยใจแทน แทนจริงๆที่ ต้องมาเจอเรื่องนี้ผมเหนื่อยใจแทนนะ จริงๆ ชีวิตของ อีดำแจ๊ะ จุดจบต้องเป็นน้อยชาวบ้าน ดำแจ๊ะนะครับ เป็นคนที่สวม <coughs> ดำแจ๊ะครับ เป็นคนที่สวมข่าวให้กับผัว นะครับ นะครับ อ่ะ